สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูหนิงในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมีเรื่องชีวิตของยุงมาฝากเด็กๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องสั้นกันเลยดีกว่าค่ะอ่ะ นอกจากจะมีเรื่องสั้นชีวิตของยุงแล้ว ยังมีวัฏจักรชีวิตของยุงมาฝากกันด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ยุงชอบวางไข่ไว้ในบ่อ หลุม หรือภาชนะที่มีน้ำขังอยู่ ลูกยุงเมื่อฟักออกจากไข่ ยังไม่มีปีก มันจะอาศัยอยู่ในน้ำ ซึ่งเราเรียกว่าลูกน้ำนั่นเอง สามารถโตเต็มที่ภายในเจ็ดวัน ยุงที่มากัดหรือก่อความรำคาญให้มนุษย์ คือยุงตัวเมีย ส่วนยุงตัวผู้ชอบกินน้ำผลไม้และน้ำหวานจากพืชต่างๆ เวลายุงมาบินใกล้หู เราจะได้ยินเสียงคล้ายกับคนทำเสียง อืม แต่ที่จริงแล้วนั้น เสียงมาจากการกระพือปีกอย่างรวดเร็วของยุงนั่นเองค่ะ
ช่วงเคล็ดไม่ลับฉบับครูหนิงค่ะ
วันนี้เราเรียนเรื่องยุงกันใช่ไหมคะ ครูหนิงก็เลยมีความรู้เรื่องวัฏจักรชีวิตของยุงมาฝากเด็กๆกันค่ะ วัฏจักรชีวิตของยุง คำว่าวัฏจักร อ่านว่า วัฏจักร ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วงจรชีวิตของยุงนั่นเองค่ะเด็กๆ ยุงจะมีทั้งหมดสี่ระยะนะคะ ก็คือระยะแรกเลย ระยะไข่ ระยะที่สองก็คือ ลูกน้ำ สาม ตัวโม่ง และสี่ อะไรเอ่ยคะ ตัวเต็มวัย เก่งมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ดูเรื่องชีวิตของยุงจบไปแล้ว เด็กๆก็ทราบแล้วใช่ไหมคะ ยุงที่มาตอม หรือที่มากัดเรา เป็นยุงตัวผู้หรือตัวเมียคะ ใช่ค่ะ เป็นยุงตัวเมีย ทีนี้ยุงเนี่ยมันมีวัฏจักรชีวิตกี่ระยะคะ สี่ระยะ มีอะไรบ้างคะ ตอบไปพร้อมๆกันเลย หนึ่งคือระยะแรกก็คือระยะไข่ ระยะที่สองคือลูกน้ำ สาม ตัวโม่ง สี่คือตัวเต็มวัย เด็กๆคะ ก่อนจากกันวันนี้ ครูหนิงมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝาก แต่คนที่จะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษจะเป็น Teacher จ๋อม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ Teacher จ๋อมจะเอาคำศัพท์คำใดมาฝากเด็กๆกันบ้าง
แปลว่า
Jar.
โอ่ง
Blood.
แปลว่า เลือด
Female mosquito.
แปลว่า ยุงตัวเมีย
Male mosquito.
ยุงตัวผู้
Mosquito larva.
ลูกน้ำ
And the last one is nectar.
น้ำหวาน
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของยุงในเวอร์ชันภาษาอังกฤษค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye.
เด็กๆ คะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ Kru Ning ขอฝากการบ้านไว้ให้เด็กๆ คุณครูจะส่งการบ้านให้นักเรียนทางไลน์นะคะ จะมีวิชาภาษาไทยที่ทำแบบทดสอบ และวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้ Kru Ning ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ